สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับฟุตบอล เอ ซี แอล Elite ทู นะครับในคู่แรกและคู่ที่สองกำลังแข่งขันอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็ทาง ทรูแบงคอกของเรานะครับก็สามารถบุกไปเอาชนะ ทีมสลังงอไปได้นะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองนะครับ ก็ถือว่าผมดูฟอร์มแล้วนะนะครับ ทรูแบงคอกก็มีฟอร์มที่เหนือกว่าชัดเจนครับ เล่นได้ดีกว่า แต่นะครับก็มีเสียวนิดหน่อยนะครับในลูกที่เขาไล่ตามมาเรื่อยๆเพราะว่า ทางโค้ช ทัชตะวันศรีปานนะครับมีการ เปลี่ยนตัวนะครับนักเตะออกมาหลายคน น่าจะเป็นการเซฟตัวผู้เล่นนะครับในการที่จะเอาไว้แข่งแมตช์ต่อไปเพราะว่าตอน นั้นนำอยู่สองประตูนะก็เลยเซฟออกมาปรากฏว่าหลังจากนั้นครับ เกิดปัญหานิดหน่อยครับบริเวณแผงหลังนะ รู้สึกทรูแบงคอกผมดูแล้วจะมีปัญหาเรื่องแผงรับนะ นะครับแต่ว่าในเกมรุกในเกมต่อบอลส่วนมากจะขึ้นบอลทางขวานะครับส่วนมากจะได้ประตูทางนั้น เสลังงอเองก็โดนใบแดงไปนะครับในในในครึ่งหลังคนหนึ่ง แต่นะครับเขาก็สามารถที่จะมาไล่มาให้เสียวได้เป็นสามประตูเป็นสองประตูต่อสามนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาโมงได้ประตูนะครับไทยเรามาโมงได้ประตูทรูแบงคอก มาได้ประตูที่สี่ปิดกล่องในช่วงใกล้จะหมดเวลานะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนครับเห็นได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นคู่ของบุรีรัมย์ที่แข่งเมื่อวานนี้นะครับกับ ที่เจอเวียดนามเนี่ยแล้วก็มาวันนี้นะ เอ ซี แอล ทู เนี่ย นะครับระหว่าง True Bangkok นะครับกับทางเซรังงอ เราได้เห็นชัดเจนครับว่าเกรดระดับฟุตบอลหรือระดับนักเตะมันมีจริงนะ มันแตกต่างนะครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าผมไม่ต้องอธิบายให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องผมผมเชื่อ ว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องภคินชาแนลเนี่ย คือคนดูบอลที่มีคุณภาพ และเป็นคนที่รักบอลไทยจริงๆครับไม่ได้ดูตามกระแส นะครับ ไม่ได้ดูตาม ขึ้นลงแพ้ชนะไม่ใช่ แต่ทุกคน นะครับที่มาติดตามและเป็นเพื่อนผมจริงๆเนี่ย จะมีความรู้สึกมองถึงอนาคต นะครับรู้นะครับว่าฟุตบอลยุคนี้มันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปเยอะครับ เปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยนะกับฟุตบอลในยุคเก้าสิบนะ นะครับแตกต่างนะจากยุคซิโก้ แม้กระทั่งยุคเจชนาทิพย์มาถึงตอนนี้ยังไม่เหมือนยุคเจชนาทิพย์เลยอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ มันเร็วมากมันมันมันเร็วเหมือนน้ำแข็งละลายนะครับมันตอนแรกน้ำแข็งขั้วโลกใช่ไหมครับมันละลายช้าๆนะเป็นร้อยปีก็ละลายนิดเดียวเป็นพันปีละลายนิดเดียว พอมาถึงจังหวะสิบปีให้หลังนี่มันมันเร่งขึ้นและยิ่งห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย สามถึงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันกลายเป็นน้ำแข็งขั้วโลกละลายแบบทวีคูณ มันหมายความว่าฟุตบอลยุคใหม่ในยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วระดับฟุตบอลเนี่ย มันมีความเข้มข้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ นะครับมันไม่ใช่แค่เอเชียนะครับ มันเป็นไปทั่วโลก นักเตะยังบัตรขึ้นมามากมายนะ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และวิธีคิดเนี่ยมันไม่รู้มันเปลี่ยนแปลงไปตามไอ้ระบบ เอ ไอ หรือว่า นาโนเทคโนโลยีหรือเปล่ามันเกี่ยวข้องกับ ควอนตัมฟิสิกส์หรือเปล่ามันมันเปลี่ยนนะ มันเปลี่ยน generation ของคนหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะฟุตบอลเนี่ย มันเป็นกีฬาที่เป็น mass นะครับ เป็นมหาชนของประชากรโลกใบนี้ไม่มีกีฬาอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับกีฬาฟุตบอลอีกแล้วนะ ถือว่าเป็นกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้เลย ไม่ใช่กีฬาเฉพาะกลุ่มนะครับ อย่างทาง นิวซีแลนด์นะครับ หรือประเทศต่างๆอย่างอังกฤษยุโรปบางประเทศอาจจะ นิยมบ้างนะพวกรักบี้นะ นะครับอย่างในจีนเขาอาจจะนิยมพวกยิมนาสติกนะครับว่ายน้ำ สหรัฐอเมริกานิยมบาสเกตบอลนะครับ แต่มันไม่ใช่ mass นะครับ มวยมวยนี่ก็ไม่ได้นิยมทั่วโลกนะไม่ไม่ใช่ว่าคนทั่วโลกนิยมมวยนะ นะครับ ได้ได้หลายประเทศในทวีปแอฟริกานะครับ ได้หลายประเทศในในเอเชีย ก็ไม่ได้นิยมมวยนะ แต่ฟุตบอลเนี่ยมันมันเป็นกีฬาอะไรบางอย่างนะครับที่มัน มันเป็นกีฬาของประชากรโลกอะ ไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงท่านนึกดีๆนะท่านนึกดีๆท่านจะเข้าใจอย่างที่ผมพูดนะว่า มันต้อง soccer ครับ soccer เท่านั้นหรือฟุตบอลเท่านั้นที่เป็นกีฬาของ ยอดนิยมของโลกและเป็นยอดนิยมของประเทศไทยเราเนี่ย ผมคิดว่า กีฬาฟุตบอลถ้ามันบูมขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราตั้งใจทำทีมชาติชุดใหญ่เราดีๆนะถ้ามันบูมขึ้นมามีทีมโรมีอะไรนะ กีฬาฟุตบอลจะแซงกีฬามวยทันทีครับ เอาสิครับไม่ได้พูดเล่นนะ ในประเทศเราเนี่ยกีฬาฟุตบอลจะได้รับความนิยมแซงกีฬามวยทันที ตอนนี้นะให้ผมมองนะครับ ถ้าผู้ฟังที่เคารพคลิปนี้ จะพูดอะไรบางอย่างที่ผมมองนะ นะครับเป็น special เลยคลิปนี้นะครับ ต้องติดไว้เลยว่าเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่จะได้ฟังนะ <laughs> ซื้อบัตรซื้อตั๋วคนละยี่สิบบาท ผมมองนะครับให้ผมสรุปไหม ให้ผมสรุปนะครับมองมองตามเนื้อผ้าเลย ผมว่าตอนนี้นะครับ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย คิดถึงวาระครับ วาระของสมาคมเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกสี่ปี ทั้ง นายกทั้งสภากรรมการทั้งอะไรก็ตามแต่ สิ่งที่สมาคมในยุคนี้ทำได้ดีที่สุดในคลิปในปีที่แล้วเนี่ย โอ้โหครับไม่สามารถยิงสิงคโปร์ได้ตกรอบฟุตบอลโลกอดลุ้นครับ ก็ก็ไม่เป็นไรครับ ในใจผมนะ ปีที่แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถยิงสิงคโปร์ได้มากกว่าสามประตู และจีนดันไม่ไปสร้างปาฏิหาริย์แพ้เกาหลีแค่ลูกเดียวในบ้านเกาหลีอ่ะมันอะไรก็ไม่รู้ครับ มันเป็นเรื่อง โอ้โหครับผมบอกเลยมันมันบ้าบอคอแตกที่สุด จีนไปเยือนเกาหลีแพ้ลูกเดียว เกาหลียิงยังไงก็ยิงไม่เข้านะครับ ประธานฟีฟ่าก็บินไปเกาหลีอีก มันเป็นเรื่องพิเรนทร์ที่สุดที่ผมเคยเห็นนะแล้วมันก็อะไรก็ไม่รู้ครับ สิงคโปร์ดันมานะครับฮอตอะไรก็ไม่รู้ครับ ยิงไทยเฉยเลยทำให้เราไม่สามารถจะทำประตูเพิ่มได้นะครับ ชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง จีนดันไปแพ้เกาหลีแค่ลูกเดียวนะครับ จุดนั้นแหละครับ เป็นจุดที่ทำให้ทุกอย่างมันหยุด ให้ทุกอย่างมันหยุด และสมาคมเนี่ยก็ตั้งเป้านะครับ ในการสร้างผลงานที่เหลือในระยะเวลาที่นะครับทุกท่านเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง ให้สามารถดำรงนะครับ กีฬาฟุตบอลภายในประเทศของเราไปได้อย่างอย่างสงบพูดงั้นแล้วกัน ส่วนอิชิเองเนี่ยเขาไม่มีแนวคิดที่จะเสริมทัพเป็นทีมโปรเลยทั้งที่เข้ามาจากญี่ปุ่น เพราะอิชิอาจจะคิดว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันยังต้องพัฒนาพื้นฐานอีกเยอะ จะไปทำเหมือนญี่ปุ่นทำทีมโปรเหมือนญี่ปุ่นยังไม่ได้ ต้องเอารากฐานก่อน ผมเสียดายแต่ว่าอิชิทำไมไม่ไปทำทีมเยาวชนครับทำไมมาทำทีมชาติ อิชิพัฒนาได้ยอดเยี่ยมที่สุดครับ ให้โอกาสเด็กๆ ให้โอกาสน้องๆ เอาเทคนิคแบบใหม่ๆเนี่ยมาให้เด็กๆได้เล่นนะ คือคือมันดีมากๆอิชิอยู่มันไม่ว่า แต่มันไม่มีทีมโปรไง การที่เราจะสตาร์ทดึงจูดเบลนะดึงเอราวันหรือว่าดึงเฟลิกพาร์เคดึงสกอตคอนสเตเบิลแน่นอนครับมันใช้ทุนก้อนหนึ่ง ทุนก้อนนั้นอาจจะไม่เยอะมาก เพราะว่ามันไม่มีการโอนตัว แต่มันเป็นทุนที่ทีมชาติทั่วไปควรจะทำแต่เราต้องอย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับว่า ระบบขับเคลื่อนฟุตบอลไทยตอนนี้เนี่ย มันเป็นระบบที่นะครับ เราจะต้องทำฟุตบอลลีกให้เราให้มันบูมขึ้นมา ทุกคนนึกถึงยุคตั้งแต่สยามกีฬาบูมลีกขึ้นมานะครับ ตั้งแต่สมัยที่แล้วนะนะครับ ที่ที่เริ่มมีพันล้านสี่สามพันล้านสี่พันล้านเนี่ยแล้วมันก็ drop ลงมานะครับ จากนั้นนะลีกไทยก็ผนึกกำลังกันอีกครั้งหนึ่ง ในยุคสมัยของมาดามแป้ง และตอนนี้ไทยลีกไปได้สวย ผมบอกไว้เลยครับ ตอนนี้คอเทอร์นิตี้ข้อที่สองเราสุดยอด ไม่ว่าจะเป็นทีมเยาวชนในระบบ Talent ไอ ดี นะครับ แล้วก็มาขึ้นมาหาโค้ชเยอรมันที่เป็นโค้ช เอส ที บี กำลังทำ ยู สิบเจ็ด เราอยู่สุดยอด แล้วก็ส่งต่อขึ้นมายังโค้ชวังค่อนข้างจะเข้มข้นสำหรับเยาวชน แต่นะครับ ระบบโค้ชกับระบบแท็กติกที่กำลังสอนเด็กทุกวันนี้เนี่ย มันยังไม่ดีพอครับ ถ้าไม่โดนกระตุ้นจากทีมโปรข้างบนนะ เด็กอาร์เจนตินาทั้งประเทศ นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดิเอโก้มาราโดน่า นะครับ เด็กบราซิลทั้งประเทศได้รับแรงบันดาลใจนะครับ มาจากเปเล่ และนักเตะหลายคนที่เขาเล่นอยู่ในคลาสระดับโลก แรงบันดาลใจเหล่านี้แหละที่มันสร้างชาติเขาในด้านฟุตบอล ผมอันนี้ผมพูดความจริงให้ฟังนะ นะครับใครใครจะเชื่อผมก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วไป แต่ผมกำลังพยายามจะบอกว่าทำไมถึงปล่อยจอยตอนนี้ให้ท่านฟัง ถ้าเป็นผมผมผมก็จะปล่อยจอยเหมือนกัน เพราะว่าวาระผมมันเหลืออีกประมาณสักสองสามปีเดี๋ยวก็เปลี่ยนคณะกรรมการหมดแล้ว เราทำในหน้าที่ของเราเนี่ยให้บรรลุไปได้ไหมเพราะว่าฟุตบอลหญิงก็ตกรอบแล้วไม่ได้ไปบอลโลก ตอนนี้มี paper อะไรที่เหลืออะไรที่มันจะเคลียร์สะสางให้มันให้มันไปได้ดี ก็คือซีเกมไหมครับ ซีเกมทีมเยาวชนที่แข่งปีหน้า ทำให้ดีที่สุด นะครับให้อยู่ในมาตรฐานอย่างน้อยก็อย่าต่ำ อันนี้มันเป็นวิธีการมองแบบนักบริหารเชิง เชิงราชการนะครับ เชิงรับเงินเดือนนะ มันไม่ใช่การสร้างนวัตกรรมนะแต่เป็นการสร้างความร่มเย็นให้กับระบบนิเวศนะ แต่นะครับมันเป็นปัญหาตรงไหนรู้ไหมครับมันเป็นปัญหาตรงฟุตบอลในโลกนี้มันเปลี่ยนไง จะไปแบบนี้อีกไม่ได้ครับอินโดก็โอนตัวละ เวียดนามก็โอนตัวนะครับมาเลก็โอนตัวกัมพูชายังโอนตัวครับ ฟิลิปปินส์ไม่ต้องพูดถึงลูกครึ่งทั้งทีมครับ มันจะสามารถเป็น slow life ไปแบบนี้ได้ไหมล่ะครับปีหน้านะ นะครับ แล้วแฟนบอลที่เหลือนี่นะ เขาเขาไม่ได้ slow life แบบนี้นี่ครับ แฟนบอลส่วนใหญ่ของประเทศนี้นะ เขาไม่ได้อยู่ในระบบแบบนี้นะครับเขาเขาเขาอยู่ในในความรู้สึกมองโลกใบนี้ นะครับเขาเข้าไปกับโลกอะไปกับระบบ เอ ไอ ไปกับ โลกที่มันพัฒนาไปไปกับฟุตบอลนะที่มันกำลังพัฒนาไปในทุกลีกของโลกอะ แฟนบอลไทยเป็นแบบนั้นครับ พอพอเราหันมามองทีมชาติไทยเราแล้วเนี่ยมันปรากฏว่ามันไม่มันไม่ไปตามโลกสิครับทีเนี้ย นะครับ เราเห็นชัดเจนนะว่าทีมบางทีมนะอย่างโปฮังสตีเลอร์เนี่ยที่กำลังแข่งกับ บี จี ปทุมอยู่ตอนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะ conservative อนุรักษ์นิยมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่นักเตะเกาหลี แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าเกาหลีเล่นอีกยี่สิบปีสามสิบปีก็มีโอกาสจะเป็นแทบจะมีโอกาสได้ได้เข้าไปในรอบลึกๆหรือเป็นแชมป์โลกได้เลย ถ้าเขาไม่มีนักเตะอย่างซนเฮืองมินอีคังอินหรือนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในบุนเดสลีกา อยู่ในสเปนหรืออยู่ในอังกฤษ ถ้าเขาไม่ทำทีมโปรข้างบนจะทำแบบ ภายในภายในไม่มีทางครับ ถึงคุณจะถึกคุณจะอดทนคุณจะวิ่งขนาดไหนคุณจะแข็งแกร่งขนาดไม่มีทางครับ นะครับวิ่งชนต้นไม้ให้ล้มก็ไม่เป็นไรครับชนไปเลยครับในเกาหลี แต่คุณจะไม่มีทางเข้ามาในระดับโลกของฟุตบอลได้ ถ้าคุณไม่ส่งเด็กนักนักเตะเนี่ยไปอยู่ที่ยุโรปและดึงนักเตะจากยุโรปเข้ามาเหมือนญี่ปุ่นนะแล้ววันนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับเกาหลีเขาเริ่มทำเหมือนกันแล้วคือดึงนักเตะซูเปอร์สตาร์จากยุโรปเนี่ยเข้ามาติดทีมชาติ แต่บรรดาทีมต่างๆที่เป็นสโมสรนะถ้าได้ใช้นักเตะภายในอยู่มันก็ได้แค่นี้เลยครับ ไม่ไปไหนมาไหนหรอกจะเห็นได้ว่า เอ ซี แอล Elite ครั้งที่แล้วเนี่ย นะครับ ทีมจาก อาหรับเนี่ย ซึ่งเขามีสรีระรูปร่างมีวิธีการคิดเขาเป็นอิสลามอะไรต่างๆนะที่ไม่เหมือนเราอะ มันใกล้เคียงกับทางเขานับถือศาสนาพุทธวิถีชีวิตสภาพแวดล้อม มันแตกต่างจากเรา เขาประสบความสำเร็จมากกว่าเราในเอเชียตะวันออก เพราะฉะนั้นผมสรุปสั้นๆทีมในเอเชียตะวันออกขีดเส้นเลยครับขีดเส้นจากอินเดียขึ้นไปเนี่ย ถึงจีนเนี่ยไปชนใต้รัสเซียนะ แบ่งครึ่งเลยเอเชียทางด้านซ้ายเขาทำพีระมิดฝั่งเดียวฝั่งพีระมิดยอดเดียวแบบยุโรปได้ แต่ถ้าถัดมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกนะครับ จีนนะครับเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงอะไรพวกนี้ ไต้หวันลงมาข้างล่างนะ ไทยอินโดมาเลพวกนี้ ถ้าไม่ทำทีมโปรจบทุกทีมครับ ถ้าอยากไปฟุตบอลโลกจะต้องทำ continuity ข้อที่หนึ่งก็คือทีมโปรครับ ไม่ทำไม่ได้ครับสำหรับประเทศในย่านเอเชียตะวันออกไกลนะครับ ทำพีระมิดยอดเดียวไม่ได้ครับต้องทำพีระมิดสองยอด ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับฝั่งสมัครเล่นกับฝั่งอาชีพและต้องแยกออกให้ชัดเจน พูดง่ายๆว่ามันต้องมียุทธศาสตร์ซ้อนยุทธศาสตร์ครับที่จะสามารถไปได้ เรื่องแบบนี้หลายคนฟังผมพูดในคลิปนี้อาจจะคิดว่าเอ๊ะช่องภคินชาแนลเนี่ยพูดเล่นหรือเปล่าหรือพูดอะไรที่มันมีสาระหรือเปล่า คิดดีๆครับ ผมพูดในสิ่งที่สำคัญที่สุดให้ท่านฟังแล้วนะ นะครับถือถือว่าผมพูดในสิ่งที่สำคัญที่สุดให้ท่านฟังแล้ว และไม่มีใครมาพูดเรื่องแบบนี้ให้ท่านฟังหรอก นะครับ เราเห็นใจนะ นะครับสภากรรมการและสภากรรมการและจุดมุ่งหมายในการสร้างทีมไทยลีกของเราให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเข้าใจครับ และสิ่งที่ จุดมุ่งหมายนี้นะ เราจะเห็นนะครับว่าการเลื่อน โปรแกรมการแข่งขันไทยลีกปีที่แล้วของมาดามแป้งมีปัญหา นะครับเพราะว่าเราจะต้องไปเยือนจีน การเลื่อนโปรแกรมให้นั้นมีปัญหาท่านคงจำได้ นะครับเรื่องแบบนี้ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่เราให้ทราบว่ามันมันมันมาอย่างนี้แหละครับ และวันนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมาดามแป้งจะเดินเข้าสู่เส้นทางการเมืองหรือเปล่า หรือนะครับสภากรรมการเราเนี่ย ที่กำลังทำงานกันอยู่เนี่ย ก็เป็นการบริหารสำหรับความหนักแน่นนะครับคงทนถาวรของสมาคมต่อไป แต่นะครับ เรายังไม่มีคนแบบเอริกโทเฮีย ยังไม่มีคนแบบสุลต่านรัฐยะโฮ ที่มีจุดมุ่งหมายที่จะพาทีมชาติมาเลเซียทีมชาติอินโดไปฟุตบอลโลกให้ได้ เรายังหาไม่เจอ แต่ไม่ใช่เราหาไม่เจอครับเรามีมาดามแป้งที่ดีที่สุดแล้วครับ ท่านทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว ท่านผิดหวังในปีที่แล้วมากในการตกรอบฟุตบอลโลกของเรา นะครับ ไม่รู้ว่าอีกห้าปี ท่านก็ยังไม่รู้อนาคต นะครับ ทุกวันนี้ท่านก็เหนื่อยมากในการใช้หนี้ใช้สินให้กับสมาคม และต้องประคับประคองกีฬาทุกประเภทในสมาคม และที่ทำให้มาดามแป้งสะเทือนใจสุดคือการตกรอบของฟุตบอลหญิงชบาแก้วเราไม่ได้ไปฟุตบอลโลก อันนี้มันยิ่งกระหน่ำซ้ำซ้อนเข้าไปอีก อันนี้เข้าใจผมเข้าใจครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไอ้เรื่องทีมโปรหรือไม่เนี่ยมันมันจะต้องมีคนสักคนหนึ่งอ่ะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึงขังขึ้นมาทำเรื่องนี้ แต่ปรากฏว่ามันยังไม่มีเพราะเราไม่เข้าใจเรื่อง quaternity สี่ข้อ และยังไม่เข้าใจเรื่องพีระมิดสองยอด และทฤษฎีที่ผมบอกว่า ขีดเส้นแบ่งเอเชียตะวันออกเนี่ยกับเอเชียตะวันตกเอเชียกลางเนี่ย ถ้าเราอยู่เอเชียตะวันออก ถ้าเราไม่ทำ quaternity สี่ข้อ ไม่ทำพีระมิดสองยอด ไม่มีทางครับผมฟันธงญี่ปุ่นกับเกาหลียังทำไม่ได้เลย ที่จะใช้นักเตะภายในทั้งหมดบุก วงการฟุตบอลของโลกเนี่ยไม่มีทางครับ อยากอยากกระโดดขึ้นมาเลยเนี่ยทำทีมโปร และเราไม่ต้องใช้เงินมากมายเท่ากับอินโดหรือมาเล เราไม่ต้องวนตัวเหมือนกัมพูชาทำ ไม่ต้องทำเหมือนเวียดนามทำเรามีทรัพยากรมากพอที่จะทำครับ มันอยู่ที่ว่า จะมี นะครับ ผู้ทรงคุณบารมีนะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนไหน จะลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่เบื้องต้นนะ ผมพูดทีเล่นทีจริงบ้างนะเพราะว่าผมก็เหนื่อย ผมบอกตรงผมเหนื่อยครับ ผมมีรายละเอียดมากพอที่ทำทีมแบบนี้ ว่าเพราะอะไรทุกแง่มุมว่าทำไมต้องทำแบบนี้ และผมเชื่อ ว่ามีเพื่อนๆหลายคนติดตามภคินชาแนลตอนแรกก็ไม่เชื่อที่สิ่งที่ผมพูดหรอก ท่านรอดูไปเรื่อยๆครับ ผมเชื่อว่า จากสิบคนที่ไม่เชื่อ ตอนนี้มีประมาณ เจ็ดถึงแปด คนเห็นด้วยกับผมแล้ว ว่าเออถ้าเกิดเราไม่ทำแบบ quaternity สี่ข้อ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองแยกจากกัน แล้วไม่ทำทีมโปรเนี่ย มันไปไม่ได้จริงๆนะ ทำอีกห้าสิบปีก็ไปไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะพูด ผมจะพูดในลักษณะที่ให้ง่ายลงหน่อยเพราะผมเหนื่อย มันจะไม่เข้มข้นเหมือนที่ผมพูดผ่านมา เพราะว่าที่พูดผ่านมาผมใช้พลังงานมากในการอธิบายแง่มุมต่างๆให้ท่านเห็น และวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันปรากฏขึ้นให้ท่านเห็นแล้วนะครับ ยังไงผมก็เราก็รอนะ รอคนที่จะมาทำเรื่องนี้ให้มันประสบความสำเร็จ แต่ในขั้นตอนที่จะมีคนมาเห็นด้วยและเห็นตาสว่างกับเรื่องนี้เนี่ย ตรงนี้แหละครับ มันเป็นการเสียเวลาอย่างมาก และตรงนี้มันเราจะสูญเสียนักเตะดีๆในยุโรปไปเยอะ เราจะสูญเสียเวลาโอกาสของเราไปอย่างยิ่ง และที่สำคัญที่สุด ฟุตบอลมันเปลี่ยนครับ อินโดมาเลเปลี่ยนไปหมดแล้ว ไม่รู้เราจะสามารถ slow life ไปแบบเดิมได้หรือเปล่า อันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร